นี่อากงอาม่าเอเอียบเอาการ์ดเงินการ์ดทองไปหมกหรือเปล่าเนี่ยเหลือแต่ การ์ด normal ให้อีกวะเนี่ย โอ้เสียใจ สวัสดีครับผมนิกและนี่คือ Snack It by ICUanime ครับ น้องๆหลายคนนะครับ เรียกร้องอีกแล้วนะฮะว่าทำไมแคมปัสถึงไม่มีขายแล้วนะฮะในส่วนของการ์ดโปเกมอนนะครับ ตอนนี้ถูกแทนด้วยพี่ไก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 ่มูกันแล้วนะฮะ
ไก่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 หมูไก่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 แปลงร่างเป็นไรเดอร์ไก่หมู
ก็ จะเต้นทำไมเนี่ย ก็ในส่วนของเจ้าแคมปัสนะฮะที่เป็นแคมปัสโปเกมอนเนี่ยการ์ดโปเกมอนเนี่ยก็คือลาโรงไปแล้วนะฮะลาโรงเหมือนลาโรงภาพยนตร์ไปแล้วนะครับ ก็ หาไม่ได้แล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ เปิดภารกิจนะครับ ตามล่าหายเนี่ยนะเจ้าแคมปัสโปเกมอนเวิลด์นั่นเองนะฮะที่ เฮ้ยลาโรงไปแล้วแต่เชื่อว่ามันจะต้องมีไปสิงอยู่ตามร้านอากงอาม่านะฮะจริงๆด้วย แล้วก็ได้มาครับประมาณหนึ่งโหลกว่าๆนะครับก็กวาดเรียบมาเลยนะฮะแล้วเรามาดูกันนะครับว่าการ์ดที่หลงเหลืออยู่ตามร้านข้างนอกเนี่ยจะได้อะไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปแกะกันแบบเร็วๆเลยดีกว่าครับ ว้าวแล้วในที่สุดนะครับ ขนมเป็นกองพร้อมกับการ์ดอีกเป็นกองนะครับ สุดยอดเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูการ์ดกัน ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าไอ้ทั้งหมดเนี้ยมันทั้งหมดกี่ซองเมื่อกี้ไม่ได้นับนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะฮะ นี่ครับใบแรกนะครับ ไรชูนั่นเองอ่าใครที่ยังไม่ได้นะครับ normal อีกแล้ว นี่ฮะ นี่ตัวอะไร ฮาริบอก ได้อีกแล้ว ยอด นี่ครับ นี่มันมหากรรมความซ้ำหรือเปล่า ไลชูฮะ นี่ครับ ไทน่านะฮะร่างสองของฟอกโกะนั่นเองนะฮะใครที่ชื่นชอบเจ้าจิ้งจอกไฟทีมไฟเมนกันได้นะครับ อยู่ทีมอะไรกันเนี่ย มีเริ่มเปลี่ยนกันบ้างยังผมเห็นสาวกไอ้เจ้าเคโรมัสึเยอะมากๆเลยนะฮะ นี่ อิโนยาโคมะนะครับ ได้แต่ normal แล้วเนี่ย นี่อากงอาม่าเอเอียบเอาการ์ดเงินการ์ดทองไปหมกหรือเปล่าเนี่ย เหลือแต่ การ์ด normal ให้อีกวะเนี่ย โอ้เสียใจ มาต่อมา ยังอุตส่าห์กลับด้าน normal อีกแล้วนะฮะ วีวียองนะฮะ ผีเสื้อนะฮะในเกมเนี่ยวีวีเรียนนั่นเองก็ มีหลายแบบหลายสีหลายอะไรมากเลยนะฮะหลายสีหลายสไตล์มากเลยอันนี้ก็เป็นตัวหลักเลยนะฮะสีนี้ เสียใจอ่ะ การ normal อีกแล้วนะอ่าอันนี้หลุดออกมาจากซองนะครับ เซเลน่านะครับ กับสาวน้อยของเขานะฮะสาวน้อยหรือเปล่าเซเลน่า ปึ้งสีเหลืองๆแบบนี้ครับ เลนโทรานะฮะร่างสองนี่ใครที่ชื่นชอบตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับในเกมผมก็ไม่ค่อยได้เอาตัวนี้มาเล่นเหมือนกันนะไหนใครชอบตัวนี้บอกกันบ้างนะครับ เฮ้ย ว้าวได้การเงินด้วยนะครับเมกายูกิโนะโอนะฮะโอ้โหบึกบักบึกบักตัวพี่เบิ้มนะฮะเผาน้ำแข็งแบบนี้ สุดยอด คืออยากได้ตัวอื่นบ้าง อยากได้เป็นแบบเฮ้ยเมกาแบบโปเกมอนในตำนานไหม นี่ครับ นี่ฮะโคฟุโระอีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้ได้วีวียองไปนะครับ ฉีกทิ้งเลย โอ้ คุณพระคุณเจ้า นี่ฮะร่างสองของเจ้าอามารุสนะฮะไดโนเสาร์น้ำแข็งของเรานะครับอืม normal อีกแล้ว เอาสิ คนมันจำไม่ได้อะ จะได้ตัวอะไรเนี่ยโอ้ อ้าวกลับหัวด้วยนะฮะ รูจาบูโอ้ย normal อีกแล้ว การใบนี้นะฮะเชื่อว่า เพื่อนๆก็น่าจะมีนะครับ normal นี่มันหาง่ายจนเกินไปฉีกทิ้งให้หมดเลย โอ้แข็งครับใบนี้ อ่าเมกาครับการเงินแบบนี้ เมกากาเบียสโอ้โหการเงินแบบนี้มองยากนิดนึงนะฮะ เมกากาเบียส ได้สองใบละการเงินจากทางกองนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยนับกันช่วงท้ายว่าได้อะไร อันนี้อะไร อะไรซาโตชิ เซเลน่า ตัวนี้ผมเคยได้แล้วโอ้ยใครมีซ้ำมาแลกกันมาแลกกัน เนี่ยชิชิโกะนะฮะผมได้ร่างเป็นเพศผู้นะครับก็เจ้าตัวนี้ถ้าวิวัฒนาการเป็นเพศชายนะครับก็จะชื่อว่าไคเอจิชินะครับ น่ารักแบบนี้นะฮะต้องหาอีกร่างหนึ่งให้ได้นะครับ normal เหลือกี่ใบเนี่ย เหลืออีกแค่สอง สี่ หกใบสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันต่อ กับหัว เซเลน่าอีกแล้วอ๋อ เซเลน่าอีกแล้ว อี ใครยังไม่มีบ้างเนี่ยมาแลกกันเถอะ การ์ดแข็งการ์ดแข็งนะครับ จับหัวด้วย ว้าวเมกาบาซาโม นี่เห็นไหมเห็นไหมค่ะเห็นน้องๆหลายคนนะครับชอบตัวนี้กันเยอะมากๆเลยทีเดียวใครที่ได้ดูแอนิเมชันนะครับตอนแรกนะฮะทันทีที่ซาโตชิไปถึงเกาะนั้นนะครับนี่ฮะวิวัฒนาการแบบเมกาก็ได้เห็นกันตอนแรกๆของภาค เอ็กซ์ วาย เลยนะฮะตอนนี้ก็เป็น เอ็กซ์ วาย แซด แล้วใช่ไหมโอ้โหอะไรเนี่ยใบต่อไป ฟริง เจ้าบูเมดอนนะฮะตอนแรกผมเห็นขาวๆแบบนี้มีหงอนนี้ตอนแรกว่าเลซิลัมใช่ไหมใช่ไหมไหนลองดูอ่ะเอาไม่เชื่อลองดูใกล้ๆ แล้วจะบอกว่าคล้ายถ้าเห็นแบบแบบเดียวนะ เสียใจ น้องมองตรงนั้นเลย นี่ฮะเหลืองมาแบบนี้อีกแล้วหวังว่าคงไม่ใช่ไรชูแล้วนะ ซ้ำ นั่นไงไม่ใช่ไรชูจริงๆด้วยครับ ได้ไปแล้วอ่ะเออซ้ำเยอะมากๆเลย สองใบสุดท้ายนะครับมาดูพร้อมกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมแกะเอามาเลยตอนนี้ผมเห็นแล้วนะ ใส่หัวเป็นการ์ด normal ทั้งคู่นะครับ พร้อมแล้วก็ นี่ฮะมาฟ็อกซี่กับซีตรองนะฮะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่หลายคนชอบเหมือนกันนะฮะมาพร้อมกับเจ้าฮาริมารอนด้วยนะฮะ โอ้จะไปได้แต่การ์ด normal เนี่ยเสียดายสุดๆเลยนะฮะก็เอาเป็นว่านะฮะสำหรับ ล็อตสุดท้ายแคมปัสการ์ดโปเกมอนนะครับก็ผมได้เพิ่มเพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดใบนะครับเป็นการ์ดเงินนะครับที่เป็นร่างเมกาเนี่ยแค่สามใบที่เหลือเป็น normal หมดเลยล้วนๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะก็ เสียใจเหมือนกันที่แคมปัสโปเกมอนหมดแคมเปญไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นพี่ไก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 ่หมูไปแล้วนะ
ไก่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 หมูไก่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 แปลงร่างเป็นไรเดอร์ไก่หมู
ตอนนี้แอนิเมชันก็กำลังเดินทางไปอย่างสนุกสนานเลยนะฮะภาคใหม่ก็มารอแล้วเดือนพฤศจิกายนวันที่สิบแปดนี้นะครับก็จะมีเกมโปเกมอน Sun and Moon ออกมาอีกแล้วนะฮะเรียกได้ว่าต้อนรับภาคใหม่ gen ใหม่กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะมีอะไรใหม่ๆอีกแน่นอนติดตามได้ที่ ICUanime ถ้าคุณชื่นชอบเกี่ยวกับโปเกมอนนะครับกด Subscribe ไว้ได้เลยนะฮะมีของเล่นของสะสมมาอีกแน่นอนเลยนะฮะวันนี้พี่นิกและ Snack It by ICUanime ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ ได้แต่การ์ด normal นะเสียใจแล้วสุดท้ายแล้วด้วย